สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ตามมาจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series นะคะคอนเทนต์นี้นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคอนเทนต์ตามคำขออีกเช่นกันนะคะ เขาก็ถามมาเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันของความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อค่ะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ทั้งสองคนนี้นะคะ ทุกคนก็ยังคงจำผลงานชิ้นเอกนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นตำนานเลยทีเดียวสำหรับเซียวจ้านแล้วก็หวังอี้ป๋อนะคะ เพราะว่าทั้งคู่นี้อยู่ในเฟรมเดียวกันในเรื่องเดียวกัน แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในเรื่องเฉินชิงหลิงนะคะ หรือว่าปรมาจารย์ลัทธิมารนั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้จบไปนานแล้วนะคะ หลายปีแล้วแต่ว่าก็ยังคงอยู่ในใจของหลายๆคนนะคะ รวมทั้งแอดวานด้วย เพราะว่าแสดงได้คือถึงบทบาทนะคะ โดยเฉพาะเสี่ยวจ้านโอ้โห อารมณ์มาเต็มมากๆเลยค่ะ ก็ทั้งคู่นะคะประสบความสำเร็จจากเรื่องนี้แล้วก็กวาดเรียกว่ากวาดแล้วกันนะคะ <laughs> รางวัลค่ะจากหลายๆแพลตฟอร์มนะคะที่เกี่ยวข้องกับ ซีรีส์ละครโทรทัศน์เนี่ยมาโอ้ รางวัลสำคัญสำคัญทั้งสองก็ได้มาหมดเอาง่ายๆค่ะ รวมทั้งการเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ความนิยมแล้วก็ความเรียกได้ว่าความเป็นคู่จิ้นก็มีนะคะ จนกระทั่งจริงๆแล้วเรื่องราวของความเป็นคู่จิ้นเนี่ยก็ยังมีมาจนถึงณปัจจุบันนี้เลยนะคะ แล้วก็มี fan art มากมายที่พยายามจะสื่อไปให้เห็นในรูปแบบนั้นนะคะ แต่ มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> เอาเป็นว่าชื่นชมกันไปนะคะกับเรื่องราวของผลงานทั้งคู่นะคะ มีฝีมือการแสดงแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ขึ้นมายืนนะคะ เรียกได้ว่าเป็นดาราชั้นนำได้เลยนะคะ แถวหน้าของประเทศจีนได้หลังจากที่ผ่านซีรีส์เรื่องเฉินชิงหลิงมาแล้วนะคะ อุตสาหกรรมบันเทิงแล้วก็อุตสาหกรรมโฆษณาเนี่ยเปิดต้อนรับพวกเขาทั้งสองคนอย่างสุดๆเลยนะคะและหลังจากที่ทุกอย่างมันประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ตารางเวลาของทั้งคู่ก็ถูกจัดเต็มตลอดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการที่จะมารวมตัวกันได้อีกครั้งหลังจากที่จบเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารไปแล้วนานๆเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ที่จะได้มาพบกันเอาง่ายๆค่ะ เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับทั้งสองคนที่จะไม่ได้พบกันเอางี้เข้าใจง่ายกว่านะคะ <laughs> สำหรับทางด้านของน้องหวังอี้ป๋อนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีรายการวาไรตี้แล้วก็คือน้องเขามีความสามารถในการเต้นโอ้ดีมากๆเลยนะคะ หวานก็ติดตามรายการวาไรตี้นั้นมาโดยตลอดเช่นเดียวกัน โอ้โห เต้นมันมากๆเลย มีความสามารถจริงๆค่ะ ส่วนเสี่ยวจ้านนั้นเน้นไปที่ร้องมากกว่าการเต้นนะคะ <laughs> แต่อย่างไรก็ตามทั้งคู่มีความสามารถที่จะแสดงบน stage นะคะ ก็คือบนเวทีเนี่ยดีมากๆเลยเป็นเรื่องราวของการเล่นดนตรีการเต้นการร้องเพลงนะคะ เป็นโดยธรรมชาติเนาะเหมือนแบบมันอยู่ในสายเลือดของความเป็นศิลปินของทั้งคู่อยู่แล้วนะคะ แน่นอนว่าทั้งคู่อาจจะเป็นไปได้ในอนาคตที่แบบจะได้รับเชิญคู่กันอีกนะคะ แบบแสดงอย่างในรายการวาไรตี้หรือว่าขึ้นไปแสดงบนเวทีเดียวกันในเรื่องของคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้หลังจากนี้ไปนะคะ คือเรามองในอนาคตแล้วกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในโลกของวงการมายาเนี่ยมันเป็นโลกของการแข่งขันค่ะ มันมีหลายประเภทนะคะ ในคำว่ามิตรภาพอะมันก็มี แต่คำว่าธุรกิจมันก็มีนะคะ โดยเฉพาะในวงการบันเทิงแบบเนี้ยแล้วก็การมีทรัพยากรคุณภาพสูงๆ คือทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตานะคะ ความสามารถต่างๆเนี่ย พวกเขาทั้งสองคนก็ต้องถูกจับจ้องเป็นธรรมดานะคะ เพื่อที่จะนำมาเป็น เรียกได้ว่ายังไงดีอะเป็นตัวแทนในเชิงพาณิชย์นะคะ ของหลายๆบริษัทอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือศิลปินชั้นยอดก็มักจะถูกเพ่งเล็งอย่างนี้เสมอนะคะ ในการที่จะถูกนำมาเป็น ambassador บ้าง เป็น ตัวแทนนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์อะไรแบบนี้ค่ะก็แน่นอนว่าความสัมพันธ์ของพวกเขานะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นไปคู่ขนานกันก็คือกลายเป็นคู่แข่งที่มีศักยภาพทั้งคู่นั่นเองนะคะ ก็คือทั้งเซียวจ้านแล้วก็หวังอี้โปก็จะเป็นคู่แข่งกันนั่นแหละเอาง่ายๆค่ะ แน่นอนว่านะคะ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นต้องดีแน่นอน เพราะว่าไม่เห็นต้องมีเรื่องอะไรที่จะต้องไปโกรธกันนะคะ <laughs> เอาง่ายๆค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ มิตรภาพความสัมพันธ์ที่เคยแสดงร่วมกันมาเคยใช้เวลาร่วมกันมาในเรื่องเฉินชิงหลิงนะคะ หรือว่าปรมาจารย์ลัทธิมารก็คือมันคือผลงานที่พวกเขาก็ต้องไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิตเช่นเดียวกันแหละ มันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของพวกเขามากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าต่อมาเนี่ยเสี่ยวจ้านนะคะ จะประสบกับเหตุการณ์ 227 ที่เกิดขึ้นมา แต่อย่างไรก็ตามหลังจากมันเงียบไปแล้วนะคะ เสี่ยวจ้านก็ยังคงกลับมาแล้วก็เอาชนะใจแฟนๆนะคะ ได้อีกค่ะ ทั่วประเทศจีนรวมทั้งที่ต่างประเทศด้วยนะคะ รวมทั้งประเทศไทยด้วย ความร้อนแรงนะคะ เขาก็ยังไม่ลดลงเลย เอาง่ายๆค่ะ มีแต่จะมีแรงสนับสนุนเพิ่มมากขึ้นเป็นการให้กำลังใจนะคะ กับเรื่องราวเหตุการณ์ความวุ่นวายในชีวิตของเสี่ยวจ้านทั้งๆที่เสี่ยวจ้าน <laughs> ไม่ได้แบบไปทำอะไรเลย เอาง่ายๆ มันเป็นเรื่องของคนกลุ่มหนึ่ง คนความคิดหนึ่ง แล้วก็แบบไปกระพืออะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งก็โอ้โห เสี่ยวจ้านได้รับผลไปเต็มๆนะจุดนั้น แต่อย่างไรก็ตามกลับมาได้ แล้วก็ยังคงมีความเป็นมืออาชีพ แล้วก็ความรอคอยนะคะ ของเหล่าบรรดาคนที่ต้องการจะให้ความสนับสนุนรวมทั้งเหล่าแฟนคลับที่ประกาศตัวด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ทางด้านของคุณหวังอี้โปนะคะ ก็คือความสำเร็จก็เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องค่ะ เรียกได้ว่าโมเมนตัมของการพัฒนานะคะ รวมทั้งฝีมือด้วย ก็ตอนนี้นะคะ ณ ปี 2022 นี้ฝีมือการแสดงของคุณหวังอี้ปอก็ไม่ได้แข็งเหมือนตอนที่เข้ามา เข้ามาเริ่มใหม่ๆแล้วนะคะก็คือพัฒนาขึ้นมากเลยนะคะนอกจากนี้นะคะทั้งคู่ก็โอ้โหมีสถิติมากมายเลยค่ะกับรางวัลที่ได้รับนับไม่ถ้วนกับพรีเซนเตอร์ที่ได้รับมาแล้วก็นับไม่ถ้วนอีกเช่นเดียวกันนะคะรวมทั้งแฟนๆค่ะที่มาติดตามพวกเขาคอยให้การสนับสนุนก็มากมายขึ้นมานับไม่ถ้วนอีกเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นค่ะในเวลาต่อไปนะคะก็รวมทั้งนักข่าวบันเทิงแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะคะก็คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับพวกเขาในเรื่องของการมีผลงานหรือการพัฒนาไปในทิศทางนะคะความเป็นเลิศในวงการบันเทิงเนี่ยก็คือทุกคนก็หวังว่าจะไม่มีอะไรที่จะมาเป็นอุปสรรคนะคะมาเป็นผงฝุ่นเข้าตาพวกเขาให้ต้องหยุดชะงักอะไรอีกนะคะขอให้เป็นแบบว่า มีศักยภาพในการที่จะเดินต่อไปตามธรรมชาตินั่นเองค่ะซึ่งทั้งคู่นะคะทั้งคุณเซียวจ้านแล้วก็คุณหวังอี้โปเนี่ยเป็นผู้ชายที่เก่งมากเลยแล้วก็สามารถจะยืนหยัดแล้วก็มั่นคงอยู่ได้แล้วก็มีความคู่ควรนะคะกับการชื่นชมแบบนี้เพราะว่าเขาผ่านเหตุการณ์มาเยอะโดยเฉพาะเซียวจ้านนะคะโอ้ปะทะแรงมากๆเลยนะคะคือเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ก่อขึ้นเอาง่ายๆแต่เป็นปัญหาที่เขาก็คงเครียดแหละเพราะว่าเขาต้องเงียบไปนะคะคือเขาขยับยังไงก็เป็นข่าวขยับยังไงก็ถูกโยงไปในสิ่งที่เขาก็ไม่ได้อยากจะถูกโยงไปนั่นเองค่ะเอาละค่ะเราก็มาเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนนะคะเพราะว่าสองคนนี้ก็เป็นทรัพยากรที่ยอดเยี่ยมนะคะของทางวงการบันเทิงจีนนั่นเองถามถึงความเป็นไปได้ในการเป็นคู่วายไหมสำหรับสองคนนี้นะคะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะคู่นี้นะคะเป็นได้คือเพื่อนสนิทนะคะความว่าเพื่อนสนิทนี้ก็หมายความว่าเพื่อนที่เป็นมิตรภาพจริงๆคือเป็นทั้งนักแสดงที่เคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วก็เป็นทั้งนักแสดงนะคะซึ่งในตอนแรกก็คือเป็นยังไม่ได้ถึงจุดสูงสุดจนกระทั่งมาถึงจุดสูงสุดในเรื่องเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเขาสองคนต้องมีความผูกพันกันค่อนข้างมากอยู่แล้วแล้วก็จนกระทั่งณปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่างานจะรัดตัวแล้วก็แน่นอนว่าเป็นคู่แข่งทางธุรกิจกันโดยไปคือไปปริยายเลยเอาง่ายๆเพราะอยู่ในวงการที่มันต้องมีการแข่งขันใช่ไหมคะแต่อย่างไรก็ตามคือความเป็นวายเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วสำหรับคู่นี้นะคะก็นี่ก็เป็นความคิดเห็นของแอดวานนะคะจากที่ดูทุกอย่างมาแล้วก็เรื่องราวนะคะก็คือคนที่เป็นชาวเน็ตอ่ะบางครั้งคือเขาก็มีความเรียกได้ว่ากระตือรือร้นแล้วก็ว่างเกินเหตุแล้วก็สร้างเรื่องอ่ะเหมือนกับชักแม่น้ำอะไรมาแล้วก็มาปั้นขึ้นมานะคะซึ่งจริงแล้วถ้ามองไปถึงแก่นแท้ของความเป็นธรรมชาตินะคะทุกๆอย่างแล้วอ่ะคือสองคนนี้จะเดินมาไม่ถึงจุดนี้ถ้ามีจุดนั้นนะเอาง่ายๆ คือจะเดินมาไม่ถึงจุดที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้นะคะ ถ้าพวกเขาเป็นวาย เพราะฉะนั้นเขาไม่ใช่แน่นอน เขาต้องคงความเป็นมืออาชีพของเขาไว้นะคะ ชายก็คือชายค่ะชาย เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลอะไรกับตัวของศิลปินนะคะ ติดตามผลงานของพวกเขาค่ะ ดูอย่างมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ รักษาสุขภาพกันดีๆนะ สวัสดีค่ะ